สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นางไหม ยิปซี channel วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร จะเป็นยังไงต่อจะเป็นยังไงต่อนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ ของคุณกับเขา จะเป็นอย่างไร จะเป็นยังไงต่อจ๊ะ สองดาบ เก้าเหรียญ10เหรียญ ควีนเหรียญ The Death The Hierophant สามดาบ เจ็ดดาบ และ The Lover ความสัมพันธ์จะเป็น แม่หมอจะทำนายเป็นสองกรณีหรือสองสถานะนะคะ <coughs> สถานะที่หนึ่งก็คือ มีความสัมพันธ์กัน แบบมั่นคงมีการเปิดเผยความรู้สึกเปิดเผยสถานะ แล้วก็ เขาเรียก up level นะคะสถานะที่หนึ่งนะคะก็ต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะเพราะว่าเป็นแรนดอมนะคะ <coughs> สถานะที่หนึ่งก็คือ หลังจากที่ไม่ได้มั่นใจกันมานานนะคะไม่ได้มั่นใจมานานเลยก็รู้สึกมั่นใจขึ้นมาแล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์ จนถึงขั้นแบบชัดเจนมากขึ้นนะคะมีการตกลงปรงใจมีการเปลี่ยนแปลงมีการขอ กลับเข้ามา หรือมีการแบบ ให้ความ คำมั่นสัญญาให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านก็อาจจะมีการมั่นหมาย บางท่านก็อาจจะมีการแต่งงานกินอยู่กันแบบฉันสามีภรรยากินอยู่กันแบบครอบครัว แต่ในบางท่านก็แบบ ก็คือแบบ หลังจากที่เงียบกันไปห่างหายกันไปหลังจากไม่มั่นใจก็จะกลับมามั่นใจเหมือนเดิมจะกลับมารักกันเหมือนเดิมในกรณีที่1นะคะกรณีที่2คือก็แอบ มองกันไปแอบมองกันมาไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์ก็คือ กรณีที่2เนี่ยจะไม่ action ไม่พัฒนาความสัมพันธ์เจ็บปวดหัวใจแอบมองแอบส่องแอบอยู่อย่างนั้นนะคะแอบอยู่อย่างนั้น อาจจะมีการดีลงานหรือดีลกันในเรื่องต่างๆก็ตามนะคะแต่ว่าก็ยังแบบนั่งมองนิ่งๆไม่แสดงความรู้สึกนะใน2กรณีนะ คุณต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณเพราะว่าเป็นแรนดอมนะจ๊ะแม่หมอมองว่า <coughs> ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ1กรณีที่แบบว่าสมหวังไปเลยอย่างนี้นะคะ2ในกรณีที่ก็ยังคาราคาซังอยู่นั่นเองนะจ๊ะ แล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรอีกจ๊ะ6ถ้วย6ถ้วย ว้าว2ถ้วย6ถ้วย2ถ้วย3เหรียญ6เหรียญ10ดาบ6ดาบ7 เหรียญว้าว1ถ้วย แล้วก็8ถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปอีก คือบอกได้คำเดียวว่ารักกันมาก นะ คนที่เข้ามาพบคลิปนี้ นะคะหรือคนที่เป็น FC เป็นลูกดวงแม่หมออยู่แล้วก็เข้ามาดูนะคะ คุณกับเขาคนนั้นน่ะรักกันมากอยู่แล้ว ความสัมพันธ์เนี่ยคือรักกันผูกพันกัน ไม่เสื่อมคลายไม่ห่างหายไม่เปลี่ยนใจ ไม่มีการ แบบ หลุดพ้นจากกันค่ะ หนึ่งเป็นคู่ twin flame เป็นคู่ soulmate เป็นคู่แท้ เป็นคู่รักกันอย่างชู้สาว รักกันแบบโรแมนติกมากๆ <coughs> แต่ว่าพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้ก็คือยังต้องแอบส่องแอบมองแอบดูสถานการณ์ไปก่อน มีกันและกัน แต่ก็ต่างคนต่างอยู่ หรือว่าถ้าเกิดมี commitment กันแล้วนะคะ <coughs> ก็อยู่คนละที่นั่นเองนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เป็นคู่กันอย่างแน่นอนนะ เป็นคู่วิบากกรรมก็ได้อยู่เพราะมี10ดาบนะ เป็นคู่ที่แบบว่าก็ยังไม่ได้สมบูรณ์สักทีเดียว เป็นคู่ที่ไม่สมบูรณ์แต่ลงตัวแล้วก็รักกันมาก นั่นเองนะคะ ก็คือสรุปความสัมพันธ์โอ้ใช่ใช่ใช่ตั้งชื่อหัวข้อเรื่องว่า สรุปความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปก็นี่แหละ ก็รักกันมากขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะ บางกรณีก็มั่นคง บางกรณีก็แบบ ก็ยัง <coughs> แอบส่องแอบมองกันอยู่นั่นเอง มาดูซิว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ด้วยไพ่อลิสน้อยนะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณจ๊ะ <coughs> เขาอยากมีความ <coughs> กล้าหาญอยากมีการที่จะได้เพิ่มเลเวลแห่งความสัมพันธ์นี้ แต่เขาไม่มีทางเลือก เขารักคุณมากมาย แต่เขาไม่มีทางเลือก เบื้องหลังของเขามีอะไรมากมายให้จัดการ มีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจนั่นเอง เขารู้สึกรักคุณมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน เขาอยากที่จะค้นหาคุณ เขาโหยหาแต่เพียงคุณ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ เขาพยายามพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเขาไม่อยากสูญเสียคุณไป สิ่งที่พลาดไปแล้วในอดีต เขาคิดว่าย้อนเวลาไม่ได้ แต่เขาพยายามกำลังจะทำในสิ่งที่ คุณคิดไม่ถึงเลย เพราะว่าเขาอาจจะบอกรักคุณได้ ในใจเขา เรียกร้องหาแต่คุณโหยหาแต่คุณ บอกรักคุณอยู่เพียงในใจ บางกรณีอาจจะบอกรักกันเลย แล้วก็ขออัพสถานะกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ นะ รักรักอยู่แหละนะจ๊ะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรก็ดูไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ ในวันนี้ในคลิปนี้นะ ผู้ที่พบเห็นคลิปนี้ก็ใช้ได้นะคะ เป็น timeless นะ สามารถดูได้เพราะว่าบางท่านก็อาจจะยังไม่เห็นคลิป บางท่านก็อาจจะเห็นคลิปแล้วเห็นคลิปไม่ตรงกันนะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ ฉันหวังว่าคุณคงจะรู้นะ รอยยิ้มของคุณทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น ช่วยบอกฉันหากคุณน่ะไม่ต้องการฉันแล้ว ก็บอกไปเลยไม่เอาแล้วอะไรอย่างนี้นะ คุณอยู่ในความฝันของฉันทุกค่ำคืน ฉันนอนหลับไปพร้อมกับน้ำตา เพราะว่าคิดถึงคุณมากๆ มันคือความรู้สึกดีๆที่เรามีต่อกัน คุณไม่รู้หรอกว่าฉันคิดถึงคุณแค่ไหน ว้าวฟินเนาะ บางทีความผิดพลาดเราก็อาจเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตนะ หมดทั้งตัวทั้งหัวใจของฉันเนี่ย รักคุณทั้งหมดทั้งตัวและหัวใจ ว้าวว้าวว้าวก็บอกแล้วว่าเขารักคุณ รักรักรักนะคะ ก็จบไปนะคะในแรนดอมนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี